เอาบักลา
ครับ
ฝากหยังถึงไทบ้านผู้เพิ่น ถ้าตัวไปก่อความเดือดร้อนรำคาญให้เพิ่นน่ะที่ผ่านมา4-5เทื่อนั่นบ่
ครับผมขอโทษหลายๆครับผมที่ไปสร้างความรำคาญให้ แถว บ้านทางสายครับ แล้วก็ ผมก็บ่มีหยังสิเว้าหลายครับผมขอโทษอีหลีครับ
ผู้ที่สองเนี่ยว่าเบิ่ง
ผมขอโทษหลายๆเด้อครับที่ว่าไปรบกวนให้ชาวบ้าน เสียความรู้สึกจั่งแบบว่า บ่รู้สึกดีอะครับ
ผู้ที่
ต่อไป
เอาต่อไปว่าเลย
ผม
ต่อไปว่าหยังก็ผู้ที่สองเมื่อกี้ว่าหยังก็
ต่อไปผมสิบ่ไปแข่งรถทางบ้านทางสายแล้วครับ
สัญญาเนาะ
ครับผม
ผู้ที่สามว่าจังไหน
ผมก็ขอโทษเหมือนกันครับ ผมก็จะไม่ไปอีกแล้วครับ
ลูกผู้ชายเนาะ
ครับ
ยกมือขอโทษเพิ่น ทำดีได้ดีสิบ่มีอีกแล้วปิดตำนานแว่นมันทั้งสาย
ครับผม
พัฒนาตัวเองแก่โตอนาคตสดใสโอกาสทองมีเทื่อเดียวเนาะ
ครับผม
โรงพักวารินชำราบกะ จับ แล้วก็เตือนเพราะว่าก็คือ น้องนุ่งลูกหลาน
ครับผม
ผิดแต่ฝ้าวแก้ไข
ครับ
สิ่งดีสิ่งงามก็ไปเฮ็ดเอา อนาคตเฮาทางหน้าน่ะ
ครับผม
โอเคน้องขอบคุณมากทุกคนที่ร่วมมืออย่างดี ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องมันทั้งสายครับ ปิดตำนานแว่นมันทั้งสาย 21 มกราคม 2564 ขอบคุณครับสวัสดีครับ